แต่ก่อนโดนแกล้งประจำ จะพูดอะไรลืมแล้วอ๋อไอยังเห็นคนเคยโดนแกล้งอยู่เลยนะ ที่กลับมาเล่นเนี่ยประมาณ2 เดือนอะ แบบเห็นกับตาเลย เอาว่าตัวตึง เมื่อยมากนิ้วล็อกเลย <laughs> นิ้วล็อกแล้ว ล็อกอะไรอันนั้นอ่ะ ยังไม่กดครับอุ้ยเสียงเหินยังไม่กด สวัสดีคนดูที่เข้าใหม่ด้วยนะครับ โดนสอยเอ้าคนนี้เหรอ